ให้อ้ายขอถามแน่ สมมุติว่าอ้ายสิไปขอ แต่ช่วงนี้เงินยังบ่พอ น้องพอสิหลุดอีกได้ บ่
บ่แม่นเสื้อผ้า สามตัวห้อยเด้อสิมาต่อ ลูกเขามีแม่มีพ่อ อยากได้แต่บ่อยากเสีย
ซื้อคำเขาแถมเสื้อซื้อเสื้อแถมบัตรเติมเงิน บางหานมีดาวมีเทินสามปีบ่มีฮอดดอกเบี้ย
โอ้ยจังแม่นซาดอันนี้คนบ่แม่นแก๊ดเจียสิไขฝากินง่ายคือเบียร์อยากได้เมียต้องห้อยแน่ใจ